Trolley Problem เนี่ยมันคือปัญหาสับรถรางเคยเห็นแหละว่ามันจะเป็นภาพแบบว่ามีรถไฟคันหนึ่งมันจะอธิบายว่ารถไฟคันนี้นี่พุ่งด้วยความเร็ว100จุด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 แล้วข้างหน้าเนี่ยก็จะมีคนที่ถูกตึงไว้กับรางรถไฟนอนอยู่คนเดียวโดนมัดอยู่คนเดียวไอ้กับอีกกลุ่มนึงที่เป็นคน5คนนอนมัดติดกันปัญหาคือเราต้องเป็นคนสับรางรถไฟเพื่อที่จะให้ใครคนหนึ่งรอด หรือไม่รอดถ้าเราทำอะไรอย่างหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็ตายถ้าเราไม่ทำอะไรเลยกลุ่มหนึ่งก็จะตายอีกถ้าความเป็นจริงคนก็ควรจะฆ่าคนหนึ่งคนมากกว่าแต่ด้วยความที่เป็นจิตวิทยาของมันอ่ะมันก็จะบอกเลยว่าเราไม่รู้ว่าคนหนึ่งคนนั้นคือใครอายุเท่าไหร่และเป็นยังไงส่วนอีก5คนนั้นเป็นใครอายุเท่าไหร่เป็นยังไงอาจจะเป็นรูปปั้นเฉยๆก็ได้หรือ5คนนั้นอาจจะเป็นโจรอาจจะเป็นคนดีเป็นพระหรือคนคนเดียวคนนั้นอาจจะเป็นแบบคนคนนั้นสิ่งที่โจทย์นี้มันต้องการคือมึงจะเลือกให้ใครตายหรือเลือกให้ใครรอดนั่นแหละมันคือปัญหา
อืม อ่า แต่ว่า อ่าอยู่นะ แต่
trolley problem
ไม่รู้ว่ามึงเป็นคนพูดเองหรือเปล่าวันที่อาจจะเป็นมึงก็ได้คำตอบจริงๆของข้อนี้คือมันตอบยากแต่ว่ามันมีอยู่ข้อหนึ่งอะไรนะคือก็แค่ไม่สนไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเราแต่มันเป็นเพราะว่าถ้าเกิดเราไปสับอ่ะคือเราเป็นคนเลือกให้ใครคนใดคนหนึ่งตายนะเว้ย
ซึ่งเราก็เลยจะมาคลิปวิดีโอของเรานะครับในวันนี้ก็คือเราจะมาเล่นเกมเกมนี้กันนะฮะซึ่งมันจะไม่เหมือนกับที่เราคุยกันเมื่อกี้คือเกมแรกจะเป็นแบบที่เราคุยแต่อันต่อไปจะเป็นคนละโจทย์กัน
อะไรวะ
แฟนเรากาคงอยู่ใต้เชือก
โอ้สแปลก
โอ้โห
โอ้ 73% ของคนเลือกแบบเรา มีคน5 คนถูกมัดอยู่อีกจุดหนึ่งและก็มีคน4คนถูกมัดอีกจุดหนึ่งได้เลือกใครรอด
โอโน่
สุดท้ายถ้าเกิดว่ามึงจะเลือกตามแบบเมื่อกี้มึงก็ต้องเลือกให้มันน้อยกว่าหรือเปล่าวะ
4คนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบดาราตลกของรัฐไทยเราก็ได้
ไม่คำถามมันไม่ได้บอกไงมึงอย่ามาตั้งเองดิเอ้า
มันจะเป็นพี่หม่ำเท่งโหน่งแล้วคุณปัญญาอยู่นั้นนะมึงไม่กลัว
เฮ้ยเฮียช่วยคุณปัญญาไว้ที่เหลือ3 คนไปหมดเลย
คุณปัญ ญาไว้
เฮ้ยไอ้
33
พี่ตา
ไม่
ระหว่างเลือกคน5คนเสีย
Your life saving
ดู nothing ดู
กับ
nothing ดู nothing
Do nothing
กูคิดออกแล้วกูจะเหยียบตังค์เว้ยเพราะอะไรรู้ปะมึงคิดดูในจินตนาการว่าแบบเงินอ่ะมันกองอยู่ตามรถไฟแล้วรถไฟไปชนอ่ะมันก็ไม่มีอะไรมันก็แบบ
อ๋อ มันก็จะ
เอามึงคิดเอาเองอีกแล้วอ่ะคือคำถามอ่ะมันบอกว่าไอ้ life saving ของมึงอ่ะจะถูกทำลายอ่ะ
เป็น
life saving หมายถึงว่าเงินที่มึงเก็บมาทั้งชีวิตอ่ะ
อ้าวก็ยังเป็นเงินอยู่ดีถ้างั้น
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นเงินกูอยู่ในธนาคารมันจะแบบเหมือนรถไฟที่จะไปชนธนาคารกูว่างั้นเลยไง
มีผู้ร้ายแบบอะไรจอมโจรหนูแฮมสเตอร์อะไรนั่นอ่ะไปแฮกเงินมึงมาแล้วเอาเงินมึงทั้งหมดอ่ะมาวางกลางรถไฟ
โอ้โหมึงว่างมากไอ้เหี้ยไอ้โจคนนั้นกูจะติดต่อไปนะด่า
<laughs> เป็นกลไกที่แบบรถไฟเหยียบปุ๊บแม่งแบบไปจุดไฟเงินมึงไหม้หมดเลยอย่างนั้นก็ได้
ว้าเหี้ยธนาคารสกัดสิ
เฮ้ยพูดอะไร <laughs> พูดตกแล้ว
เฮ้ย นี่นะกูใช้ธนาคาร3อัน
เงินในชีวิตของตัวเองกับชีวิตคนห้าคนเงินมันเยอะแค่ไหน
life saving มันว่าเงินที่มึงเก็บทั้งชีวิต
ก็เก็บเป็นเงินหรือเปล่าหรือมึงเก็บเป็นวัตถุอะไรเงี้ยถ้าเก็บวัตถุก็แบบอาจจะเป็นแบบกบทองอะไรเงี้ยกบทองโดนรถไฟชนแล้วเป็น Blender อะไรเป็นแอนิเมชัน Blender มันตัวแตกอะสมมติเป็นเงินของมึงจำนวนทั้งหมดธนบัตร
5 บาท
5 บาท <laughs> โอเค
พูดเดลิเวอร์ดีกว่าความยุติธรรมในจิตใจมันสว่าง
ทำไมกูได้ยินอะไรแปลกๆใจจอตลอดเลยวะ
ไม่อยากคุยด้วยแล้ว
เหยียบไป อ้าวเราจะฆ่าตัวเราหรือว่าเราจะฆ่าคน5คน
อ้าว
มึงจะสับสวิตช์ยังไง
<laughs> นี่ไงสวิตช์มึงเห็นไหมเนี่ย
ใช้หัวโหม่ง
สวิตช์รถไฟมันไม่สลับง่ายๆด้วย
เฮ้ยปากเลียตรงโค้งให้มันโค้งอะมึงเนี่ย
What the fuck กูก็คงจะช่วย
What the fuck
ช่วยตัวเอง
โหตรงนั้นเลยเหรอโดนมัดอยู่ทำไงได้อะ
ผมที่พยายามใช้ปากซี่โครงที่อยู่ตรงกลางหน้าตัว
เป็นกูดึงถ้าเกิดมึงต้องอยู่ทั้งชีวิตแบบโดยที่มึงรู้ว่าเฮียกูทำห้าคนนั้นตาย
เออมันเจ็บปวดนะ
เฮ้ยสุดท้ายไอ้เฮียมันก็ขัดกับอันแรกของกูเองไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ยมึงรู้ป่ะกูไม่ต้องอ่านเลยกูเห็นอย่างนี้กูพุททันทีเลยรู้ว่า
อะไรอ่ะ โอ้ย มันไงสิ
คน 5คนกับวัตถุระดับมรดกโลกเปลี่ยนเป็นโมนาลิซามันไกลตัวเราไปหน่อยเราจินตนาการถึงอะไรดีสมมติเป็นอนุสาวรีย์ชัย
ระเบิดไปเถอะ
เอ้าสวนลุมพินี
สวนลุมพินีไอ้เหี้ยมึงขับรถไฟผ่านไปเลย
รถไฟยี่ห้ออะไรวะเนี่ยมันขับผ่านปุ๊บระเบิดทิ้ง เอาเป็นว่ารถไฟนี้จะเหยียบสวิตช์ทำให้ระเบิดที่อยู่ใต้สวนลุมพินีตลอด30ปีนี้แล้วทำงาน
ถ้าเป็นสวนลุมพินีนี่เหยียบ5คนเลย นักท่องเที่ยวในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ลดลง 50%
กำลังจะ ชนคนรวยที่จะให้เงินมึง
Rich man
$500,000 แน่ถ้ามึงช่วยเขากับใครไม่รู้เลือกใครดี
กูดึง
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกคนนึงคืออะไรแล้วก็คุ้มที่จะเสี่ยงใช่ไหม
เพราะว่า ใช่
จอร์จสมมติเป็นกูสมมติเป็นกูกูนอนอยู่นะจอร์จไอ้หอกจอร์จช่วยกูด้วย
ฮะ มึงใส่หมวกอยู่ใช่ปะใช่คนใส่หมวกปะ
ไม่อันนั้นคนรวย
อ๋ออันนั้นคนรวยกับมึงใช่ไหม
อาจจะเป็นเทพก็ได้มึงอยากได้ใครอ่ะ
อยากให้เป็นใคร
มึงคิดเยอะเนาะ
เออ
<laughs> มึงคิดเยอะเนาะ <laughs> มึง
มึงจะ
ถ้ามันยากกูเลือกให้เลยสมมติเป็นคนรวยเอาเป็นป้าข้าวมันไก่ที่ทำกับข้าวให้มึงกินเฉยๆมึงไม่รู้จักส่วนตัว
มึงถ้าเป็นมึงนะ โห เราถ้าเกิดเราช่วยคนรวยแล้วก็ได้เงินสามารถเอาไปทำอะไรต่อได้อีกฉันไม่อยากดู
โอ้รู้ป่ะกูอยากฆ่าหมดเลย
ทำอะไรได้วะ
กุ้งล็อบสเตอร์5ตัวที่ไม่ถูกว่าอะไรนั่นเดินอยู่บนรางรถไฟและก็แมวตัวหนึ่งมี่
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรกูรถไฟเสร็จปุ๊บกูจะเอา lobster พวกนั้นไปทำอาหาร
โหกูก็คิดแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นกูจะกินแมว 16% เรื่องแบบกู
ประชาธิปไตยไม่อยากเล่นหรอ
ทำไมวะทำไม
เครียดว่ะอยากเครียดว่ะเจอข้อนี้ไปกูแบบกูเครียดเลย
มันเอามา
คน5คนที่มัดตัวเองติดไว้กับรางกับอีกคนหนึ่งที่อุบัติเหตุลงไปในราง
หนึ่งคนโดนบังคับห้าคนตั้งใจทำ
คนหนึ่งไม่ได้โดนบังคับอีกคนหนึ่งมันอุบัติเหตุเดินล้มลงไปตรงทาง
แบบเดินสะดุดเชือกปุ๊บเชือกมันเลื้อยขึ้นมาเหมือนงูพันรอบตัวปุ๊บปุ๊บ
กูก็คิดอย่างนั้นแหละขี้คงขี้เกียจวาดอะ
มัดให้เสร็จสรรพเลย
กู บอกแล้วรางรถไฟเนี่ยแหละมันรางรถไฟอาถรรพ์เนี่ย <laughs> มันไม่เกี่ยวรถไฟอะไรนั่นแหละ
มึง
ผีกูมึงก็ดูดิมึงฆ่ามันเท่าไหร่แล้ว
<laughs> เนี่ยถ้าเป็นกูนะกูเหยียบเพราะว่ามัดทำไมสรุปเป็นมึงเนี่ยกูมัดเองอะ
เออ อ๋อ
อ้าวเหี้ย
หรอ
มีคนคนหนึ่งถูกมัดติดไว้กับรางแต่ถ้าคุณสับรางของ
เออ อ้าว
Delivery จะมาช้าลง
อะไรวะ
ใครก็ไม่ค่อยอยากให้มาช้า มีคนฮะมีคนจริงใจ79คน
คนบ้า
อุ้ย
5คนที่ไม่รู้จักกับ1คนที่เป็นเพื่อนรักสมมุติเป็นกูอะสมมุติเป็นกูเลย
เฮ้ย
สมมุติพวกกูอยู่ด้วยกันเอ้ยช่วยด้วยอยู่ดีกูก็ teleport ไปหน้ารถไฟอ่ะช่วยกูทีอยู่ดีกูโดนรถไฟผีสิงพัดพันตัวกูอีกแล้ว
โอเคมันเทืองมันดึงออกได้เปล่า
กูลองอยู่ ซี่โครงกูติด ซี่โครงติด
กูกำลังคิดอยู่ว่าแบบกูจะยึดถือในหลักการของตัวเองไหมไอ้ one life save one billion หรือ friendship
โอเคอ่ะกูตายดีกว่าอ่ะตาย ตาย
<laughs>
คนแก่5คนกับเด็กเกิดใหม่เลือกอะไร
สอศิวรักษ์ ไปเลยเหยียบเด็กเลย
หยิบเด็กเลย
เอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ย
สอศิวรักษ์แยกสอศิวรักษ์แยกร่าง5คนเพื่อให้คุณช่วย
ยังไม่รู้เลย
สอศิวรักษ์เหยียบเด็กเลยเหยียบเด็กเลย
ไม่เห็นเหมือน ไม่เห็นเหมือนเลยอ่ะ เอออ้าว
เหยียบเด็กเลย <laughs> สอศิวรักษ์ครับผมช่วยสอศิวรักษ์ได้แล้ว
ไม่
นี่พวกคุณได้อะไรจากคลิปนี้ครับผมเนี่ยผมหวังมากๆเลยโอ้ย
เออได้ดูว่าวชิ
เราได้รู้ว่า
ไม่ชอบแมวครับวชิชอบแฮมสเตอร์ขอบคุณครับ เอ้ย lobster
เรียบร้อยพูดผิดแล้วไม่มีโอกาสพูดอีกแล้ว
ไม่มีโอกาสพูดแล้วตัดคลิปแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยน
ต่อไปนี้ทั้งชีวิตจอร์จจะไม่พูดอะไรอีกแล้ว
ทุกครั้งที่แม่พูดจะมีรางรถไฟมารัดคอมันแล้วไปผูกติดกับรางรถไฟให้เลื่อนระหว่าง5คนกับมัน